กังหันเก็บเชือกนั่นเองครับ โดยวันนี้น้องๆนี่ได้รับกระดาษแข็งทีมละหนึ่งแผ่นครับเพื่อนำมาสร้างกังหันที่จะต้องหมุนเก็บเชือกความยาว สิบห้า เมตรโดยกังหันที่ประดิษฐ์ขึ้นจะหมุนด้วยแรงลมจากพัดลมที่วางห่างออกไป ห้าสิบ เซนติเมตรครับและเราจะเปิดเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นโดยทุกๆ ห้าสิบ เซนติเมตรที่เก็บได้จะได้รับหนึ่งคะแนนรวมเป็น สามสิบ คะแนนเต็มนั่นเองและนี่ก็คือเชือกที่น้องๆจะต้องทำการเก็บในวันนี้ครับซึ่งบอกได้เลยครับว่ามีความแข็งพอสมควร
มีแนวความคิดยังตอนนี้
พอจะมีนะครับ
พอมีบ้างครับ
ไหนลองดูแนวความคิดอ่ะลองวาดดูและอธิบาย
สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเราพับแล้วเราตัด
มันก็จะมีแกนออกมาตรงนี้ครับ ซึ่งเราทำแกนตัวนี้ใช้กระดาษที่ม้วนให้มันใหญ่กว่าครับ
ครับ
แล้วก็เอากระดาษที่เป็นม้วนเล็กอีกอันหนึ่งครับ สอดเป็นแกนเข้าไปด้านใน แกนตัวนอกก็จะเป็นตัวหมุนแล้วก็เก็บด้ายเข้ามาในส่วนนี้ครับ
อ๋อด้านไหนจะเป็นตัวหมุนให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ
ตัวนอกจะติดกับตัวกังหัน
ครับ
เพื่อให้เก็บเชือก
ครับผม
นะครับแล้วก็กังหันมีสองสองใบพัดนะฮะ
ไม่ครับ
มีสี่
มีสี่ใบพัดครับ
จะทำสี่ใบพัด
ครับ
ครับ ครับผม
พร้อมนะฮะสามสิบนาทีครับเต็มที่ครับเชิญครับ
ครับ
เมื่อทางตากพิทยาคมออกแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็ต้องลงมือทำการสร้างกังหันกันแล้วล่ะครับโดยกังหันของพวกเขานั้นจะมีใบพัดถึงสี่ใบด้วยกันครับและนี่ก็คือกังหันที่พวกเขาได้ประดิษฐ์ออกมาแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งก็จะมีจำนวนใบพัดสี่ใบตามที่ได้ออกแบบเอาไว้ดูๆไปนี่ก็น่าจะรับลมได้ดีเลยแหละครับส่วนด้านหลังก็จะมีที่เก็บเชือกโดยที่เก็บเชือกนั้นก็ทำเป็นแกนเดียวกับใบพัดทำให้เมื่อใบพัดหมุนก็จะสามารถเก็บเชือกได้แล้วนั่นเอง
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกังหันเรียบร้อยพัดลมพร้อม
ครับผมครับ
ครับครับ
จะกดพัดลมเบอร์หนึ่งอยู่ยี่สิบวินาทีนะครับเก็บเชือกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
พร้อมนะครับ ยี่สิบวินาที ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
หวังกี่เมตร
สิบห้าเมตรครับ
ห้าเมตรครับ
นี่พร้อมเพรียงนะฮะพร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว
มาดูกันครับว่ากังหันของพวกเขาจะสามารถเก็บเชือกไปได้ทั้งหมดกี่เมตรมาเอาใจช่วยพวกเขาไปพร้อมๆกันเลยครับ
และพัดลมเบอร์หนึ่งครับ พร้อมแล้วไปครับจับเวลาครับ กังหันกังหันหมุนแล้วนะครับกังหันกังหันหมุนแล้วนะครับ เอาเก็บไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆแล้วนะครับโอ้โหไปเร็วนะฮะไปเร็วนะครับ เร็วเหลือเกินนะฮะ สิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้โห แล้วก็สามารถเก็บเชือกได้ทั้งหมดทันเวลาพอดีเลยเลยครับ แบบนี้ก็รับไป สามสิบ คะแนนเต็ม ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ ซึ่งต้องบอกว่ากังหันของพวกเขานั้นมีการออกแบบที่ดีครับ สามารถหมุนได้ง่าย และอีกทั้งใบพัดของพวกเขาก็ออกแบบมาให้รับลมได้เป็นอย่างดี ทำให้เมื่อเปิดพัดลมแล้วกังหันก็สามารถหมุนได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และเมื่อใบพัดหมุนเร็วขึ้น ก็สามารถเก็บเชือกได้เร็วขึ้นไปด้วย จนสุดท้ายก็สามารถเก็บเชือกไปได้ทั้งหมด สิบห้า เมตร ต้องขอปรบมือให้ดังๆเลยครับ ตอนนี้มาดูทางด้านพนัสพิทยาคารกันบ้างครับ ว่าจะมีการออกแบบกังหันอย่างไรกันบ้าง
ลองจินตนาการดูนะฮะว่ากังหันน่าจะเป็นไงปรึกษากันได้เลยครับเชิญครับ
ตอนแรกเราก็คิดถึงฐานของมันก่อนค่ะ
ไหนลองวาดภาพลองวาดภาพดู
ได้ค่ะเดี๋ยววาดให้ดูเลยค่ะ
นะฮะ
ก็คือนี่คือรูปแบบฐานของเรานะคะ ที่เราออกแบบจะเป็นลักษณะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วกังหันจะอยู่ตรงไหนครับ
แล้วก็จะต่อ ขึ้นไปค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นตัวกังหันค่ะ
ติดปีกทั้งหมดสามปีกค่ะ
สามปีกค่ะ
ทำไมต้องสามปีกครับ
ก็เราเห็นว่าพัดลมที่บ้านเราค่ะ ก็ใช้แค่สามใบพัด
สามปีก
ก็จะหมุนได้แล้วเราคิดว่าอันงั้นเนี่ยกังหันของเราก็ใช้แค่สามใบพัดก็น่าจะหมุนได้ค่ะ
คือเลียนแบบกับพัดลมที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห ทีมนี้นี่ช่างสังเกตนะครับ มีการสังเกตจากพัดลมที่บ้าน แล้วนำมาประยุกต์กับกังหันอีกด้วย ซึ่งตอนนี้น้องๆนี่ก็เริ่มลงมือประดิษฐ์กังหันกันแล้วล่ะครับ โดยกังหันพวกเขานั้นจะมีใบพัดเพียงแค่สามใบเท่านั้นครับคุณผู้ชม ก็ต้องมาตามดูกันเลยครับว่ากังหันพวกเขาจะหมุนเก็บเชือกได้ดีหรือไม่ และกังหันที่น้องๆประดิษฐ์นั้นก็เสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ มีใบพัดอยู่ด้านหน้า ส่วนหางที่ทำเอาไว้เก็บเชือกนี่ก็ยาวเลยครับคุณผู้ชม ต้องบอกครับว่านอกจากใบพัดของพวกเขาจะมีเพียงแค่สามใบแล้ว ยังมีขนาดเล็กอีกด้วยนะครับ ก็ต้องมาตามดูผลกันเลยครับว่าจะรับลมได้ดีหรือไม่
เรียบร้อยนะครับตอนนี้อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะครับนี่คือความยาวทั้งหมดสิบห้าเมตรถ้าเก็บหมดก็เฮพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
มาดูกันครับว่ากังหันของพนัสพิทยาคารจะสามารถเก็บเชือกไปได้ทั้งหมดกี่เมตร มาเอาใจช่วยพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
พร้อมครับ จับเวลาครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ เอาละครับหมุนครับหมุนครับไปเรื่อยๆนะครับเก็บเชือกไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละครับเอาละครับได้เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้นะครับเวลาไปเรื่อยๆครับ เวลาไปเรื่อยนะครับโอ้โหยังใช้ได้นะฮะยังใช้ได้นะครับ ค่อยๆไปนะฮะ สิบ เก้า แปดเร็วเร็วเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง
ได้ได้ได้
หนึ่ง หมดเวลา
เอาละครับเวลา ยี่สิบ วินาทีก็หมดลงเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องมาตามลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถเก็บไปได้ยาวแค่ไหนตอนนี้ก็ต้องเอานำออกมาวัดกันก่อนเลยครับ
หนึ่งคะแน
หนึ่งคะแน
น
น เป็นสองคะแน
สองคะแน น
น
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดครับ
สิบสองพอดีไม่สอง
สิบสองคะแนนครับ
ซึ่งการสร้างกังหันลมให้ใช้งานได้ตามต้องการนั้นการออกแบบใบพัดมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากหากต้องการให้ใบพัดหมุนด้วยความเร็วรอบสูงก็จะต้องใช้ใบพัดขนาดเล็กและมีจำนวนใบพัดน้อยๆแต่ถ้าต้องการกังหันที่มีกำลังหรือว่าแรงบิดมากจะต้องใช้กังหันที่มีใบขนาดใหญ่และมีจำนวนใบที่มากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันนั้นกังหันลมจะมีทั้งแบบแกนเพลาอยู่ในแนวตั้งและแกนเพลาอยู่ในแนวนอนโดยแบบแกนเพลาอยู่ในแนวตั้งนั้นมีข้อดีที่สามารถรับลมได้ทุกด้านแต่ประสิทธิภาพในการทำงานจะต่ำจึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมครับส่วนกังหันลมแบบแกนเพลาอยู่ในแนวนอนจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าจึงพบเห็นได้โดยทั่วไปนั่นเองครับ